สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนี่ครับมีนสูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะฮะตัวนี้มาทําไฟหน้าฮะนี่ฮะไฟหน้าที่เป็นเดย์ไทม์รันนิ่งไลท์นะฮะชุดเดิมนะฮะชุดเดิมไฟหมองแล้วนะครับถอดก้านเดิมออกเลยนะฮะใส่เดย์ไทม์รันนิ่งเข้าไปใหม่นะฮะแบบนี้ฮะพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะไปใช้กยัไฟเลี้ยวฮะไฟเลี้ยวเป็นแบบซีเฟนชี่นะฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งได้นะครับนี่ฮะสเต็ปแรกดีกว่าฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดสเต็ปแรกเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องมาไฟจะวิ่งนะฮะแล้วก็ใส่เกิร์เหน้าด้วยฮะเกิร์เหน้ามีเดย์ทัมรัน n ิ่งพร้อมสปอตไลท์นะฮะคันนี้จัดเต็มเลยฮะชุดหน้าฮะเดี๋ยวรอแป๊บนะครับรอให้ไฟหน่วงนะครับของตัวรถดับก่อนนะครับพอไฟหน่วงดับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดสเต็ปแรกให้ดูนะฮะอยากให้เห็นสเต็ปแรกมากๆครับสเต็ปแรกไฟตรงนี้จะวิ่งก่อนนะวิ่งกลับไปกลับมานะฮะ หลังจากนั้นก็จะติดเต็มเส้นแบบนี้นะฮะพร้อมกับเปิดไฟเดียวได้เน,นี่ยฮะดับไปแล้วนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิดสเต็ปแรกครับจาเห็นไฟวิ่งแบบนี้นะอ่าวิ่งเต็มนะฮะแบบนี้เรียบร้อยฮะรรยเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้เปิดไฟเดียวแับนี้นะครับช่นี่ครับเรียบร้อยฮะพร้อมกับนี่ครับติดตั้งสเก็ตหน้านะครับตัวนี้เป็นของ ฟรีฟอร์มนะครับงานสวยเลยนะฮะเริ่มจากที่งานชิ้นใหญ่นะครับนะออกแบบดูลายเส้นนะครับกดเส้นเรียบร้อยนะครับพ่นสีเทาก่อนนะครับตัดสติชชิ่งแดงนะครับตัดดำสีเดียวกับตัวรถเป็นดำเงาแล้วก็เป็นสีซิเวอร์นะฮะพร้อมฝั่งไฟ daylight นะฮะหรือ d ดย์ไทม์ร n นนิ่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับพร้อมกับติดตั้งสปอตไลท์นะครับสำหรับการนี้ขอบคุณน้องๆมากๆครับมาทำกัน ก็เรียบร้อยครับพร้อมส่งงานนะครับอันนี้เป็นไฟเ้ลวอบซิพเอนชี่นะฮะอันนี้เป็นเดย์ไทม์รันนิ่งครแบบนี้ฮะก็สำหรับใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับไฟ d a ย์ไทม์รั n นิ่งไลท์นะฮะเป็นทุกคันนะครับในมิ i ูบิชิตัวนี้เลยนะครับเรารับอัปเกรดนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากาไปก่อนนะฮะเชอญคลิปต่อไปสวัสดีครับ